สวัสดีค่ะกิฟนะคะจาก usupply นะคะ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำนะคะคู่มือการใช้งานกล้อง imou นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้อง Ranger 2 นะคะ มีให้เลือกถึง 2 รุ่นนะคะ ที่ U Supply ของเราจัดจำหน่ายเลยก็คือ Ranger 2 2 ล้านและ Ranger 2 4 ล้านเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มาเลยค่ะ จะมีตัวน็อตนะคะ แล้วก็ตัวฐานสำหรับยึดน็อตนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ mark จุดติดตั้งค่ะ แล้วก็ตัวหัวอะแดปเตอร์ แล้วก็สาย USB ค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือมาค่ะ เริ่มขั้นตอนการติดตั้งนะคะ เข้าที่มือถือของเราเลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Imou Life ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ กดติดตั้งค่ะ แอปพลิเคชันรองรับนะคะ กล้องวงจรปิดของ imou ทุกรุ่นค่ะ กดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เข้าสู่หน้าตัวแอปพลิเคชันแล้วนะคะ กดยอมรับค่ะ อ่านให้ดีก่อนนะคะ กดเข้าใจแล้วค่ะ อันนี้เป็นการอนุญาตให้เข้าถึงไฟล์ภายในมือถือของเรานะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เลยนะคะว่าจะอนุญาตไหม ตอนนี้คือเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับผู้ที่มีตัว Account imou อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนก่อนได้เลยค่ะ ถ้าลืมรหัสผ่านก็สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านจากหน้านี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเราสมัครแอปพลิเคชันไว้นะคะ เราก็แค่เข้าไปใส่ User แล้วก็ Password เพื่อล็อกอินเข้าไปค่ะ จากนั้นเมื่อใส่ทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะกดนะคะ ตัวติ๊กตัวข้างล่างค่ะ จะเป็นการยอมรับข้อกำหนดในการใช้งานนะคะ อันนี้คือหน้าตาของตัวแอปค่ะ อันนี้คือเราเคยแบบ add กล้องเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้คือเราก็จะเข้าที่เมนูด้านบนนะคะ ตัวบวกนะเรามาเริ่มกันที่การสแกน QR code นะคะ กดอนุญาตให้เข้าถึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูที่กล้องของเราเขาจะต้องเสียบนะคะ ตัวอะแดปเตอร์ นะคะ ตัวสายอะแดปเตอร์ก่อน เสียบเพื่อให้กล้องเนี่ยออนไลน์นะคะ พร้อมที่เราเนี่ยจะเชื่อมต่อค่ะ ตัวสายนะคะจะเหมือนของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของ Android เลยค่ะ จะเป็นสาย Micro USB นะคะ เสียบให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นไฟนะคะ เป็นไฟสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ก่อนที่เราจะทำการนะคะ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน แอดมินแนะนำนะคะ ให้ทำการรีเซ็ตหน้ากล้องก่อนค่ะ โดยนี่ค่ะ เลื่อนเลนส์กล้องขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตค่ะ เป็นการเคลียร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันค่ะ พอเรากดค้างไว้สักพักนึงนะคะ เขาก็จะหมุนค่ะ หมุนอัตโนมัติเลยนะคะ เป็นการรีเซ็ตแล้วก็เคลียร์หน้างานค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ค่ะ และก็จะเป็นไฟสีเขียวกระพริบถี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะหยุดกระพริบค่ะ เป็นการ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ต้องเช็คก่อนนะคะว่ามือถือของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน 2.4 แล้ว จากนั้นเราก็จะมาสแกนนะคะ ตัว QR Code ใต้กล้องค่ะ ตัวกล้องวงจรปิด imou Wi-Fi Ranger 2 นะคะ รองรับ Wi-Fi เฉพาะ 2.4 เท่านั้นนะคะ 5G ยังไม่รับจ้า นี่นะคะ กดถัดไป แล้วก็ตั้งค่าตามขั้นตอนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าเซตนะคะ ชื่อของตัวอุปกรณ์ค่ะ เราก็ตั้งตามใจเราได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้ง Time Zone นะคะ เวลาภูมิภาคค่ะ ก็เซตเป็น Bangkok นะคะ กดตกลง กดถัดไปค่ะ เราก็เลือกสถานที่ติดตั้งนะคะ เสร็จสิ้นค่ะ อันนี้เป็นฟีเจอร์นะคะ เสริมค่ะ เราก็กดไว้ที่หลังก็ได้ ถ้าเรายังไม่ใช้นะคะ อันนี้คือจบขั้นตอนนะคะ การเชื่อมต่อตัวกล้องกับตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อย ต่อไปเป็นด้านฟีเจอร์บนแอปพลิเคชันค่ะ เมนูของ imou ก็เป็นภาษาไทยทำให้ตั้งค่าอะไรต่างๆค่อนข้างง่ายค่ะ นี่นะคะ มีลูกเล่นเยอะมาก ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าซื้อสินค้ากับ usupply ทางเรามี Technical Support มีคู่มือ แล้วก็มีทีมงานแนะนำให้ได้ 100% ค่ะ อันนี้เข้ามาที่หน้า Setting นะคะ เห็นไหมว่าโหมดเยอะมากนะคะ ฟีเจอร์ให้เล่นเยอะจริงๆค่ะ อันนี้จะเป็นมุมมองของภาพนะคะ ที่อยู่หน้ากล้อง งั้นเราเริ่มกันที่การแจ้งเตือนนะคะ ตอนนี้คือเขาจะเปิดการแจ้งเตือนคือเบสิกคือเปิดอันนี้ก่อนเลย2อย่าง เราจะเปิดล่างสุดเวลาอุปกรณ์ออฟไลน์ก็แจ้งเตือนก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปการตรวจจับนะคะ ตอนนี้การตรวจจับนะคะ เปิดที่การตรวจจับการเคลื่อนไหวค่ะ อันนี้เป็นการติดตาม smart นะคะ เป็นการเปิดฟีเจอร์การหมุนตามการเคลื่อนไหวค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะหมุนตามอะไรขยับหน้ากล้องก็จะหมุนตามแล้วก็แจ้งเตือนแบบนี้เลย เป็น Human Detect นะคะ ถ้าใส่ Memory Card หรือสมัคร Cloud เขาก็จะแจ้งเตือนเป็นวิดีโอช็อตๆนั้นนะคะ ที่เกิดการเคลื่อนไหวค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เมมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน้าการดูภาพสดออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นหน้าติดตั้งค่า cloud กับตัว Memory Card ค่ะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ สามารถปรับความคมชัดได้นะคะ หลากหลายเลยให้ถึง 3 โหมด ถ้าเป็นตัว4ล้านก็ปรับได้เป็น 4 โหมดเลยค่ะ อยู่ที่เรานะคะว่าอยากจะบันทึกแบบไหนนะคะ แต่ดูภาพสดเราก็จะดูได้หลายแบบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ snap ภาพนะคะ แล้วก็ส่งต่อโซเชียลมีเดียของเราได้เลย กดอนุญาตใช้ไมค์พูดผ่านกล้องได้ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ตรวจจับก็ปิด น้องก็ปิดทันทีค่ะ เป็นการตั้งค่า real time นะคะ สามารถตั้ง time zone ได้ค่ะ รับการแจ้งเตือน ความเร็วในการตรวจจับก็ตั้งค่าได้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ในการรับการแจ้งเตือนก็ตั้งค่าได้เช่นกันค่ะ เราอยากให้เตือนเวลานี้ เตือนตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งได้ นี่ค่ะ สามารถเปิดปิดนะคะ การแจ้งเตือนได้ผ่านมือถือของเราเลย อันนี้เป็นการแจ้งเตือนแบบเหมาะสำหรับใช้กับห้องผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กอ่อนนะคะ เวลาที่เกิดแบบห้องเงียบๆ สถานการณ์เงียบๆ แล้วเกิดเสียงดังขึ้นมานะคะ สามารถตั้งค่าความดังของเสียงนะคะ เวลาที่เกิดเสียงความดังของเสียงตามที่เราต้องการเนี่ย เขาก็จะแจ้งเตือนบนมือถือของเราเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ก็ลองตบมือดูนะคะ เห็นไหมคะ แจ้งเตือนแล้วค่ะ เป็นการแจ้งเตือนเสียงดังรบกวนนะคะ แบบนี้ก็ตั้งได้เช่นกันค่ะ อันนี้เป็นฟีเจอร์เสริมนะคะ สามารถสมัครหรือซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ โหมดส่วนตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเนี่ย ตัวเลนส์กล้องก็จะปิดนะคะ อันนี้เป็นแผนการบันทึกนะคะ สามารถตั้งได้เช่นกันค่ะ การแลกเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ ตัว imou สามารถแชร์ดูกล้องนะคะ แล้วก็ตั้งค่าสิทธิ์ได้ 6 user ค่ะ เราสามารถนะคะเซตค่าทุกอย่างได้เลย โดยเครื่องหลักเครื่องแรกที่การเชื่อมต่อเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเครื่องที่ควบคุมทั้งหมดนะคะ สามารถ Export เป็น QR Code นี้แล้วก็ส่งให้เขาแล้วให้เขาสแกน เราก็กดอนุญาตที่แอปของเราได้เลยนะคะ โดยเมนหลักเนี่ยก็คือเครื่องแรกนะคะ หรือว่าจะตั้งค่าเป็นเบอร์มือถือนะคะ นี่ก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูที่นะคะ การ snap ภาพนะคะ นี่ภาพ snap ก็จะเก็บ รวมตรงนี้นะคะ แล้วก็ two way talk ค่ะ
ฮัลโหล
สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านกล้องได้นะคะ
ฮัลโหล
built-in ไมค์แล้วก็ลำโพง snap เป็นวิดีโอนะคะ ถ่ายได้เลย real time แล้วก็ไปดูได้ สามารถส่งต่อนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดีย LINE ต่างๆของเราได้เลยนะคะ นี่ หรือว่าแชร์ไปที่ได้ส่วนตัวของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถสั่งหมุนนะคะ ซ้ายขวาก้มเงยได้หมดเลยค่ะ คือขณะที่กล้องออนไลน์อยู่เนี่ย เราก็เนี่ย จะคุยกับใครในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งหมุนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ สังเกตว่าตามมือเลยนะคะ เรียลไทม์เลย นี่ค่ะ สามารถเปิดปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็ดูภาพสดหรือว่าบันทึกเนี่ยเป็นความคมชัดต่างๆได้เลย ถ้าดูหลายตัวก็สามารถแอดเพิ่มได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหน้ารวมนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะแจ้งเตือนตลอดเลยนะคะ เป็น Human Detect ด้านหน้าก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้เช่นกันค่ะ ลองเล่นดูนะคะ ถ้าถนัดการตั้งค่าแบบไหนก็สามารถลองใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเอากล้องนะคะ ไปติดแบบ กับหัวกับด้านนะคะ เราก็มีวิธีเซตให้ค่ะ นี้เรามาดูตอนว่า ถ้ากล้องมันอยู่ในสถานการณ์ที่มืดนะคะ ในเวลากลางคืนจะเป็นยังไงนะคะ นี่เราก็ลองปิดหน้ากล้องให้มืดที่สุดต้องมืดที่สุดเท่านั้นค่ะ อินฟราเรดถึงจะทำงานนะคะ ตัว Ranger 2 จะมีอินฟราเรดที่ระยะ 10 เมตรค่ะ กลางคืนก็จะบันทึกเป็นภาพขาวดำนะคะ นี่อินฟราเรด นี่ค่ะ ถ้าต้องการติดตั้งกล้องนะคะ แบบกลับหัวอย่างนี้นะคะ แบบต้องการมาติดบนผนังเพดานนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นแบบให้มันเรียบร้อยตามมุมนะคะ ก็สามารถตั้งค่าให้ตัวหน้ากล้องเนี่ยบันทึกได้ตามใจเราเลยนะคะ เนี่ยสังเกตว่าเราพอคว่ำกล้องแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สามารถตั้งค่าได้ค่ะ ให้ภาพมาเป็นปกตินะคะ เป็นการหมุน 180 องศาค่ะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ การตั้งค่าอื่นๆนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ การหมุนภาพค่ะ เปิดเลยค่ะ พอเปิดเรียบร้อยเรากลับมาดูที่ตัวหน้าดูออนไลน์กล้องนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถดูได้ปกติเลยค่ะ นี่ พอเราตั้งเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะกลับมาเป็นแบบ หมุนเหมือนเดิม แล้วกลับไปตั้งค่าใหม่ได้ค่ะ นี่ สามารถตั้งโซนเวลานะคะ แล้วก็รูปแบบการแสดงผลวันที่ได้ค่ะ อันนี้เป็นปุ่มรีบูตอุปกรณ์นะคะ เรากลับมาที่ตัวหน้ากล้องของเรานะคะ แล้วก็เห็นปกติแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวิธีการตั้งค่าค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่น้องกิฟเลยค่ะ
Accessory ที่อยากจะแนะนำสำหรับตัว Ranger 2 นะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง 4 รุ่น 4 แบบกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ ตัวแรกเลยไดโนเสาร์จ้า นี่นะจ๊ะ กระต่าย ว้าว เป็นซิลิโคนนะคะ นุ่มนิ่มไม่หักไม่งอจ้า อันนี้กวางจ้า ปีศาจจ้า ค่ะ ถ้าหากสนใจสินค้านะคะ ติดตามได้ทางช่องทางด้านนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊บลาไปก่อน สวัสดีค่ะ